สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนนะคะ วันนี้ตีจะพาทุกคนมากิน ตำก๋วยจั๊บนะคะตำก๋วยจั๊บหรือว่าตำ ข้อไก่ใส่ก๋วยจั๊บนะคะน่ากินน่าทานมากเลยนะคะ วันนี้ก็เมนูง่ายๆสบายๆนะคะ กินแล้วแสบท้องนะคะ <laughs> กินแล้วแสบแสบท้องเลยนะคะ ดูน้ำยำนะคะ น้ำยำหรือว่าตำน้ำแซ่บเลยนะคะ น่ากินน่าทานมากเลยนะคะ ของแซ่บของดีเลยนะคะ วันนี้นะคะคือข้อไก่นะคะ ข้อไก่แล้วก็ผักก็มีผักหนอกนะคะ หรือว่าใบบัวบกนะคะ ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกนะคะ ทุกคนนะคะ ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกนะคะ นี่ก็จะเป็นสลัดนะคะ เป็นสลัดมีสลัด ม่วงด้วยสลัด เขียวหรือว่าสลัดขาวด้วยนะคะ หรือว่าผักกาดนะคะกาดย่อนะคะ นี่ก็จะเป็น ผักหอมนะคะ หอมบัวหอมแก้วเลื่อยหอม ซีป้อมนะคะของกินยัวเยียยัวเยียนะคะทุกคนนะคะ มากินด้วยกันนะคะ พี่น้องมากินด้วยกันนะคะ ก่อนจะกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตีด้วยนะคะ มากินด้วยกันเลยนะคะ พี่น้องนะคะตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ ก็ประมาณ3 ทุ่มแล้วนะคะ ก็กินข้าวดึกเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนนะคะ มากินด้วยกันเลยค่ะ ไม่พูดเยอะแล้วนะคะ หิวข้าวแล้วนะคะ ไม่ได้กินข้าวแต่กินตำข้อไก่แทนนะคะ ก็มากินด้วยกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ น้ำลายไหลย้อยแล้วนะคะ
ก็เราก็มากินกันเลยนะคะ ทุกคนนะเกือบคว่ำนะคะ <laughs> เมื่อไปถึงเมื่อตะกี้มือเกือบคว่ำเลยนะคะมาค่ะ ทุกคนมากินด้วยกันนะคะกินนะคะเนี่ย นี่จะเป็นข้อไก่นะคะเนี่ยค่ะ ข้อไก่ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะต้นเป็นไง โอเคอยู่ค่ะ อร่อยอยู่ นะคะ วันนี้เส้นลวกเปื่อยไปนิดนะคะ แบบสุดยอดค่ะ นะคะ สลัด กินไปเลยนะคะ หอมค่ะ มันเป็นผัก ซอนเพิ่งมา <laughs> นี่ก็ นี่ค่ะ ผัก ใบบัวบก กินแก้ซ้ำใน <laughs> กินแก้ซ้ำในค่ะ นี่ค่ะ นะคะทุกคน มากินด้วยกันค่ะ กินได้อร่อยดีเป็นยานะคะ หรือว่าผักหนอกนะคะผักหนอกบ้านเรานะคะ ของแซ่บเลยนะคะถ้ามีตำแจ่ว ตำ ซุปหน่อไม้ กินใส่กัน กินได้ทุกอย่างเลยนะคะ อะไรก็อร่อย ถ้าหิวแล้วอะไรก็อร่อยนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นผักหอม ค่ะ สลัด กินผักให้เยอะๆ ค่ะ ช้อนก่อนนะคะ การใช้ช้อนตีไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ ต้องใช้มือ นี่ค่ะ ขอใช้มือเหมือนเดิมดีกว่านะคะ แต่ช้อนไม่ถนัดค่ะ นี่ค่ะ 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 มากินด้วยกันเลยค่ะ เป็นผักหนอก หอม ค่ะ ผักหนอก ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ใช้มือค่ะ ข้อไก่ ข้อไก่ถ้าแค่ไม่ดีก็ไม่แนะนำให้กินนะคะ <laughs> เพราะมันเป็นกระดูกอ่อนนะคะ กระดูกอ่อนที่ข้อเข่ามันค่ะ ข้อเข่าไก่ ถ้าเราเอามาต้มแซ่บไม่อร่อยเลยค่ะ นะ ผักหนอก ไม่ได้กินนานแล้วนะคะผักหนอก เขือเทศ ถามว่าจานใหญ่ขนาดนี้กินหมดไหม ตีกินไม่หมดหรอกค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ สีเรา เผ็ด ค่ะทุกคน กินด้วยกันค่ะเผ็ดแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ